สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปนี้ขอพามาชมพระสมเด็จเกศไชโย พิมพ์อกร่อง หูบายศรี ฐานหกชั้น เอกลักษณ์ของพระพิมพ์นี้คือมีขอบกระจกเห็นชัดเจน หูเป็นหูบายศรี พระองค์นี้เจ้าของเดิม เก็บรักษาดีมากครับ ยังมีคราบเหนอะอยู่ที่พื้นผิว พระเห็นชัดเจนครับ หมายถึงพระไม่ได้สัมผัส มือไม่ได้สัมผัสการใช้มากมายนัก มีคราบขาวๆคราบนวล ผิวหนึกนุ่ม ให้เห็นครับ พระองค์นี้ ผมได้มาเป็นองค์ที่สอง ซึ่งก็แน่ใจครับว่าเป็นพระแท้ดูง่าย ถามว่าทำไมผมถึงแน่ใจ พระองค์แรกที่ผมได้มา จะไม่เหมือนอย่างนี้ครับ ทั้งเนื้อหา พิมพ์ทรง มวลสาร ความชัดเจน ความคมของพระ โดยเฉพาะใบหน้าและหูใบสี ต่างกันเยอะครับ พระองค์นี้เป็นองค์แรกที่ได้มา ตอนได้มาก็ดีใจนึกว่าแท้ นี่ถ้าเกิดไม่ได้องค์ที่สองมา ก็ยังคิดว่าองค์นี้แท้อยู่ดี เพราะเราไม่มีอะไรเปรียบเทียบ อย่างว่าล่ะครับ ถ้าคนไม่มีของแท้ดูไม่มีอะไรเปรียบเทียบ เราก็จะนึกว่าของเราแท้ไว้ก่อน พระองค์นี้ดูกันดีๆ ความคมชัดน้อยมากครับ ตั้งแต่ใบหน้า รูปแขน องค์พระ ฐานพระ ดูเบลอๆไปหมดครับ เนื้อหา ก็ไม่ใช่ครับ ดูเหมือนจะดี แต่ไม่ดีครับ ขอบข้าง เขาก็ทำได้ดีนะครับ แต่ขอบกระจกเห็นไหมครับ ขาดความคมชัดเบลอมากครับ เป็นพระที่ถอดพิมพ์ และที่แย่ไปกว่านั้นคือพระองค์นี้ อัดมวลสารมามากเกินไปครับ ใส่เครื่องเยอะเกินไปครับ มีสีเขียวสีแดงสีดำ มากเกินความจำเป็นครับ กระจายไปทั่ว จริงอยู่ครับ พระบางองค์อาจมีมวลสารเยอะ แต่ดูแล้วองค์นี้จงใจครับ จงใจให้มีมวลสาร ใส่มากไป มีทำรอยบิ่นแตกให้เห็นเนื้อในด้วยนะครับ มีการ ย่น ที่มุมขอบล่าง ตรงซุ้มครับ ดูเคลิบเคลิ้มดีนะครับ ขอบมุมล่างมีการเหี่ยวย่นครับ ดูดีครับ น่าเชื่อถือ ว่าเป็นพระถึงยุค แต่ พอเรามีองค์ ที่แท้ดู เราก็จะรู้ทันทีครับ ดูกันอีกทีครับ องค์ซ้ายมือเป็นพระแท้ องค์ขวามือเป็นพระเก๊ ดูนะครับ เปรียบเทียบความแตกต่าง ขนาดก็ผิดแล้วครับ ทรงพระคล้ายกัน แต่ความคมชัดไม่มีครับ หน้าพระ องค์พระ ดูสิครับ เสร็จทุกลายครับ ถ้าไม่มีของเทียบ เพราะฉะนั้น การที่จะเรียนรู้ดูพระเป็น แน่นอนที่สุดคือเราต้องมีของแท้ไว้ดูครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ โชคดีมีชัยครับ